โอเค มา
เออปุ่มนี้คุณกดได้กดเลย
ไปกดปุ่ม ท่านผู้ชมครับ ในขณะที่เรากำลังจะเตรียมเลือกด่านต่อไปนะฮะ ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะ <laughs> โบนัสเราได้ถูกปิดตายไปแล้วด้วยความอยากรู้อยากเห็นนะฮะ สารภาพมาเสียมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
กูไม่ได้ตั้งใจ
คือคุณผู้ชมครับ ระหว่างที่เราก็เอาขนแกะเหลืองไปใส่กล่องนะ อย่างที่เห็นเมื่อกี้ที่แล้ว จู่ๆหว่าก็วิ่งไปห้องบนนั้น แล้วก็กดสีเหลืองอีกรอบหนึ่ง <laughs> คือกดสีอื่นไม่บ้านะ ไปกดสีซ้ำ <laughs> กดสีที่เล่นไปแล้วนะฮะ ส่วนสุดท้ายก็คือโบนัสเรา หมดโอกาสแล้วนะครับ นอกจากต้องแคะนะฮะ แต่เราจะไม่แคะ ถ้าพลาดแล้วก็พลาดเลยนะ เอ้า มาว่ากันต่อกันที่ มินิเกมต่อไป
Adventure และ Dropper อะไรสนุกกว่ากันอะ
Adventure สนุกกว่าส่วนตัวแต่ว่า Dropper เร็วกว่าแล้วเรามีเวลาอีกไม่เยอะ
parkour ก็สั้นเหมือนกันนะ รู้สึกว่า
Parkour เป็น skill issue ถ้าเกิดคนที่ skill ไม่ได้ก็จะเหนื่อย
เฮ้ย อีหวา
เฮ้ย
อีหวา <laughs> อีกแล้ว
มือไม่สนุก
ทำไมมันอ่อนจังวะฮะ
ไม่มีอะไรขนาดนั้นเลยเหรอฮะไม่มีอะไรทำขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ขอโทษนะ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ มึงซนอะไรขนาดนั้นลูกฮะ คุณ
ต่อหน้าต่อตาเลยอะ
โอ้
เนี่ยทุกคนเป็นพยานได้เลยว่าต่อหน้าต่อตาแบบ
กล้องจับทันนะฮะ ต่อหน้าต่อตาเลยนะฮะ เห็น redstone block เลยอ่ะ
ใช่
โอ้โหเหวอเลยฮะ อ่ะโหวต Adventure Dropper Parkour เอาไหน
น่าจะ drop แล้วมั้ง
โหวต Dropper
Dropper นะ Dropper นะ สรุปนะ ขอนะ
อือฮึ
อืม
โอเค ไป Dropper ครับ โอเค
เออ
อ้าว
กดออกเข้าใหม่
ทำไม
ไม่เห็นใครอีกแล้ว
อย่างน้อยก็เห็นคนนึงนี่ไงเห็นหวานแล้วเรียบร้อย
อ่ะกลับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เอ๊มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เป็นยังไงบ้าง Dropper
อันนี้มีอะไรไหมในเนี้ย ไม่มีใช่ไหม
นี่ไงนี่ไงนี่ไงทางไปอยู่นี่ ทางไปอยู่นี่
โอ้ ไม่แล้วบ้านนี้มีอะไร
ทำอะไรวะ
นี่อะไร โอเค
ยังไม่ได้ดู
Return to hub มา โอ้โห
ไปกันเถอะ
เอาละครับ Let me drop ไป ดูดิครั้งนี้จะผ่านไหม จะผ่าน ไม่ผ่านนะ อุตส่าห์โชว์เทพซะหน่อย ไปลงไปเลย
โอ้แบบไม่โหลดเออ
เอ้ยเอ้ยเออ
มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วคุณเพราะว่า render distance เราต่ำ
อ๋อ
แหว
ไม่ก็ถึงให้อยากให้
แหว
เออได้แล้ว
แหว บล็อกเดียวอีกปะเขือเปาะเอ้ย
คุณ รออีกสองคนนั้นแป๊บนึง
โอเค
ให้เขาตายอีกสัก
โอ้
แงนเออ
ห้าครั้งอะ
เธอก็ตายสักห้าโอ้โห
แง
แย่
นแง
ขออนุญาตปรับ render distance เพิ่ม
นแง นแงนแงนแงนเรียบร้อยลงน้ำแล้ว
แต่ปรับขึ้นแล้วระวังแหลกนะ
3 ครั้ง
ทำไมวะ
14 ครั้ง
โอ้แล้ว
4 ครั้ง
ลุงว่า เกมมันบั๊กจริงๆแหละเพราะว่าถ้าลุงเคยเห็นภาพจะไม่ผิดมันเคยเห็นภาพนะมันจะเป็นหัวของใครสักคนหนึ่งแต่นี่เป็นหัวสตีฟไปละ มีตัว J ด้วย ไม่รู้มีอะไรจดไว้ก่อนฮะ
เอ้ย
J
อีกนิดนึงก็จะลงไปแล้วอ่ะฮะ
อีหวา
คุณทำอะไรอ่ะ
ฮะ ฮะ
ไม่เป็นไรไม่
คุณกดแล้วเหรอ คุณกดแล้วเหรอ
ปรากฏไปแล้ว
อะไรเนี่ย
โอ๊ย
เย้
มือคุณอะ โอ๊ยฉันหัวเราะฉันขำฉันเห็นทุกอย่าง
ทำไมกูเป็นคนแบบนี้ไอ้ ขอตั้งสติก่อน
หยุดหยุดกดปุ่ม
My God เฮ้ย
หยุด
ไอ้เหี้ย
ฉันจะต้องแบบปล่อยให้คุณจมอยู่ในน้ำอะระหว่างรออย่างนั้นอะ
กลับมาต่อครับ <laughs> เมื่อกี้ลุงจดไปว่าตัว J เนาะแชทปัญหายไปแล้วไม่เป็นไร โอเคจดใหม่จดใหม่โอเคลงไปเลย
อับอายขายขี้หน้ามาก
ขำขาดอากาศ
เอ้ยเหมือนจะไม่ยากเหมือนจะไม่ยากเหมือนจะไม่ยากไม่ยากมะเขือเปราะอะไรอะตายจนได้
อายเป็นร้อย
แง
เฮ้ย
นแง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 นลงน้ำสิครับเรียบร้อย ลงมาแล้ว ข้างล่างมีข้างหลังมีอะไรมีตัว E นะ J E โอเค เหนื่อย
เออ
ตาจะ
<laughs> เหนื่อยขำไม่ได้เหนื่อยการเล่นแมปเลยเหนื่อยขำเนี่ย
ตาจะไหล แม่งเอ้ย
<laughs> เอาเป็นไงบ้างข้างบนลงมาได้ไหม
เออจริงๆแล้วจะถึงพื้นอยู่แล้วรอบนึงแล้วสุดท้ายก็คือไปติดกับอยู่กับขอบอ่ะเอากูออกไปจากตรงนี้พี่
ดี เอ้ยมันจะถึงอยู่แล้ว
แนะนำอ่ะให้อยู่ขอบขอบอยู่ขอบขอบประมาณถ้าเป็นมุมมองจากคุณน่าจะเป็นขอบฝั่งซ้ายมั้ง
ประเด็นคือกูก็อยู่ซ้ายแล้วเว้ย <laughs> มันไม่นี่สักทีเอ้ย จะถึงพื้นอยู่แล้ว
แข่งกันแบบว่าสะสมคิวอะสะสม
เออ สะสมเดทเดทไม่ใช่
ดาย
เดท
สะสมเดทเออ
คิวเดท
เดท
สะสมเดท
เออ โอ้
เห็นไหมกูบอกแล้ว เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้
เฮ้ยเบาเบา
ย
ไอ้นนเขารอดแล้ว
ใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็น
เมื่อไหร่กูจะถึง
In a pit of shame.
คุณอยู่มุมอ่ะมุมซ้ายอ่ะฝั่งซ้ายอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่ก็ซ้ายแล้วนี่ก็ซ้ายนี่ก็ซ้ายสุดๆแล้วเพื่อน
ไม่ใช่ซ้ายสุดดิมันมีการไว้อยู่ประมาณซ้ายกลางๆหน่อย
ก็เนี่ยแหละตอนแรกอะลงไปซ้ายกลางๆเลย
<coughs> ล่างเสร็จแล้วหักเหมือนบิดมอไซค์อ่ะไปทางซ้ายอ่ะ
เฮ้ย
มอไซค์
<laughs> ไม่รู้จะให้นึกภาพยังไงมันชัดเจนนะ
ไปเถอะไปเถอะมันอับอายขายขี้หน้าเขาพูดจริง
ให้รอบหนึ่งให้รอบหนึ่งให้รอบหนึ่ง
มันอับอายขายขี้หน้าเขาพูดจริง
โอเคชัดเจน
อีกสักสองครั้งอีกสักสองครั้ง
ไม่ไม่ไม่ผ่าน
เอาให้ครบ30เอาให้ครบ30
อ่าครบก็ครบอ่า นั่นไง
โอเคครบแล้วไปเลย
<laughs> ไปเลยโอ้ snowman เอ้ยมีชื่อด้วยชื่ออะไรอ่ะ
อ่า
ดวง
บอส
<laughs> ดูชื่อน้อง
ชื่ออะไรนะ
ชื่อดวง
ดวง ดวงอะไร กลายเป็นดวงดวงเนี่ยเหรอ
มันอ่านว่าดักหรือเปล่า
เออ
มันอ่านว่าดักหรือเปล่าเพื่อน
เอาเหรอโทษอ่านแบบภาษาไทยไงนึกว่าดวงไง
เออ
<laughs> ชื่อว่าอะไรนะภาษาอังกฤษดัก
ดวงนี่เป็นใครอ่ะ
ดักดัก
โอเค
ฉันไม่เห็น G อ่ะขอ disconnect แบบ
ออกมาไหนแหวนโอ้โห แหวนลงซ้ายหักมอไซค์หมุนติ้ว
ด่านนี่สวยจังเลยอ่ะ
เออสวยจริงยอมรับ
<chuckles>
โอ้แหวนโอ้โหเยอะเนี่ย
กูไม่เอาแล้ว เอาขอแค่ดูด่านก็พอ
หลบ
โอ้โห
เออ
เออโอ้โหมาได้ตั้งไกล
แหมเมื่อกี้ดูสิเนี่ย
เออ
ลงมาจะถึงพื้นอยู่แล้ว
แหวนเห็นศพ แหวน ขอบล่างเอ้ยขอบด้านล่างได้ด้านล่างได้ด้านล่างได้โอเคด้านล่างได้ด้านล่างได้เอ้ยเอ้า <laughs> ลงไปไหมโอเค ได้
เอ้า
สองบล็อกไอ้มะเขือเกย
เมื่อกี้
จากล่างขึ้นไปบน เดี๋ยวจำสูตรก่อนสูตร
เออ
หมุนล่างเสร็จปุ๊บขึ้นบนขึ้นบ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 นผ่านโว้ย
สุดยอดเลยคุณ
ลงมาจากด้านล่างใช่ไหมคุณลงมาเสร็จอะคุณ เกาะข้างล่างไว้ก่อนสักพักแล้วก็ กด W สปรินต์ขึ้นมาด้านหน้าเลย ตรงนี้มีอะไรอ่ะโอเค J J
ปกติปกติ
E S ถ้าเกิดลุงมี mod Optifine นะซูมดูพวกคุณแล้วนี่ไม่มีไง
เอาช็อตเอาช็อตเมื่อกี้เอาช็อตเมื่อกี้ที่กูกำลัง
เฮ้ย นี่ไงผ่านแล้ว
ไอ้สุดยอดเลยพวกคุณกดเลย
ให้โอกาสอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกสักสองรอบ
โอ้โห
หวาลงจากล่างลงมาข้างล่างสักปุ๊บใช่ไหมแล้วก็กด W ค้างกันเลยสปรินขึ้นมาข้างหน้าเลย
คุณจะบอกให้ฉันแบบลงทางขวาปะ
ใช่ใช่มันด้านขวามันจะมีช่องว่างเยอะหน่อย ลงเสร็จปุ๊บคุณก็พยายามขึ้นมาข้างบนด้านบนอ่ะเกาะบนไว้หน่อยถ้าถึง 50แล้วยังไม่รอดก็คือกดได้เลยนะจังหวะนี้
จะร้องไห้
เอ้
นี่ไง
ย
โอเคไปกดเลย
ไป
ยอด
อุ้ยนี่ไงอันนี้ที่ฉันเจอวันนั้นน่ะอันนี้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 
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ๋อ
Jungle Temple ใช่ปะ
ไปแล้ว
Second Temple โอเคผมไม่เห็นพวกคุณนั่นนี่ผมเห็นขวาละ
อ่ะมาแล้วมาแล้ว
มันไปทางไหนอ่ะอันนี้ Return to Hub มันจะมีกับดักไหมเนี่ยไม่มีมั้ง ไม่น่ามี
มันก็
โอ้
ไม่น่าจะน่าเกลียดขนาด
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
จะบอกนะว่าแม่งลงไปแล้วมีกับดักยิงสวนฟูฟิวฟูฟิวฟูฟิวอย่างนี้ไม่เอานะ
<laughs> ไม่น่ามีนะ
ใจเย็นใจเย็น
แหว เอ้ยโอ้โหเหมือนจะมีช่องเยอะนะตรงเนี้ยเอ้ยถ้ามุมนี้มันเดี๋ยวนะมุมนี้มันมุมไหนวะเนี่ยลงขวา ขวากลับมากลาง
ไอ้ยา
ขวากลาง
พี่เหี้ยมาก
อุ้ย
กลางมันได้อยู่นะ
กลางกลางขึ้นบนบนไม่ใช่บนแบบนี้
เออ ขวาหน่อยต้องขวา
เอ้ยลุงเจอช่องแล้วลุงเจอช่องแล้วลงไปแล้วก็
โอ้ยเว้ย
เกาะ พอลงเสร็จปุ๊บอะแล้วก็เขาเรียกว่าไง พยายามที่จะทำเหมือนคล้ายๆกับตัวลูกศรย้อนกลับไปทางด้านซ้ายอะเก็ตภาพปะ คือ
ไม่
ลงเสร็จปุ๊บอะ ขึ้นแล้วซ้ายต่อ เออนั่นแหละแบบนั้นอะแบบนั้นอะมันจะมีพื้นที่เยอะหน่อยตรงนั้นอะ เออฟืบขึ้นไปเอ้ยนิดเดียว <laughs> เห็นศพรัก
ออกทางซ้ายดีกว่าโอ้
โอ้ยเห็นศพหวา
ใช่พวกบูลลี่ตบเพื่อนน้ำตาจะร่วง
เอ้ยอย่าเอ้ยกระตุกอะอะไรอะเมื่อกี้โอ้โหกำลังสวยเลย
เมื่อกี้น่าจะออกทางขวามากกว่าเนี่ย
ผ่านกลาง เจาะขวาไม่รอดเว้ย
รอดแล้ว รอดแล้วโว้ย
เฮ้ยเอามาว่ะ
สู้ๆนะทุกคน
มาแล้ว
เฮ้ย
สู้ๆนะทุกคน
ได้
โอ้นี่ไงนี่ไงเจอช่องเจอช่อง
มันเจอช่องเว้ยแต่ว่ามันเหมือนจะผ่านแต่ไม่อ่ะ
ไม่ จะบอกว่า ไม่ ลงมาอย่างนี้ฟังนะทุกคนลงมาอย่างนี้นะลงมาทางขวาใช่ป่ะ
เออ
แล้วพอลงมาได้สักพักหนึ่งอ่ะให้เบี่ยงซ้ายออกมาเว้ยมันจะมีช่องยาวๆเลยทีเดียวคือไม่ต้องไปไหนละ
ใช่ใช่ลุงก็เห็นแบบนั้นอ่ะแต่ลุงหมุนไม่ถูก
เสาเนี้ย
มันทำยากนะมันทำยาก
ชิดเสาเนี้ย ชิดเสาเนี้ยมาใช่มันยากจริงแต่ได้แล้วไงพอมันได้แล้วมันก็
เอ้ยโอ้นิดเดียว ฉลับนิดเดียว เอาลงสิเออ เฮ้ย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 ผ่านแล้ว
เย้
ด้านหลังมีอะไรดูก่อน จริงๆมันน่าจะเป็นหัวของใครสักคนหนึ่งอะแต่ skin มันไม่โหลด ตัว P
ของเราหรือเปล่า
J E S เฮ้ย <laughs> ใช่เหรอ
ก็นี่ค่ะแม่งเป็นสตีฟอะแล้วเราเป็นอะไรสตีฟ
ไม่มันไม่โหลด skin ไม่โหลด
นี่มันเป็นความฟุกพอดีเลยแหละที่เรามันตรงนี้ โอ้โห
เออเออนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อาจจะ
เออ
ทำดีเพื่อนทำดีทำดีทำต่อไป
ล้อเล่นปะเนี่ย
เออเนี่ยจริงๆแล้วเราควรจะเอาช็อตเนี้ยไปตัดเลยตั้งแต่เมื่อกี้แล้วที่แม่งลงมาเออนั่นแหละ แปะ
ไม่ต้องห่วงผมเอาฟุตยาวลงเลยตัดนิดเดียวไม่ต้องตัดเยอะ
เสียง เสียง
อันไหนที่ไม่ไหวจริงค่อยตัดออก
เสียงคุณที่บอกเลยที่สุด
เมื่อกี้ด่านที่เท่าไหร่นะลืมนับเลยอ่ะเราผ่านหมู่บ้าน
บอก
NPC สโน
เฮ้ยอะไร
ทำดีเพื่อนทำดีทำต่อไป สู้ต่อไปทำต่อ
ไม่ไหวแล้วพวกคุณ
สองรอบแล้วนะ
ไม่ไหวแล้วเหรอ
ไปเลย
ก็ช็อตฟิวอะ
เราอีกรอบนึง
ไปเลย
เราอีกรอบนึง เราอีกรอบนึงเราอีกรอบนึง
จะเอาให้ถึง100เลยให้ได้ใช่ไหม โอ้ย
ใช่
โอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ลืมเลยว่าจะพูดอะไรอ๋อ
เนี่ยรอบที่ร้อยได้แล้วนะเชื่อกูรอบที่ร้อยได้ละ
มันผ่านด่านอะไรบ้างเราผ่าน
ไปลอยแล้วไปเลย
พอ พอแล้วคุณไปเลย
เราผ่าน NPC หมู่บ้าน NPC เราผ่านเมื่อกี้ jungle ทะเลทรายนี่คือด่านอ้าวรู้เนาะ
เปล่าฉันมองเห็นพวกคุณ
เอามองไม่เห็น
โอเค เดี๋ยวนะ NPC อะไรต่อนะลืมเลยแม่มด
เออ
snow
เทอร์วินเทอร์
แล้วก็ jungle กี่ด่านเนี่ย เราลืมนับเลยเนี่ย น่าจะด่านที่5 แล้วปะ
แต่ไอตัวโน้ตตัวโน้ตไว้ก่อนไอตัวอักษรไว้ไม่ใช่เหรอ
เออ มันเท่าไหร่ละ นี่ด่านที่5โอเค มันคือนี่โอเค <sighs> ลงเลยแล้วกันมา
มีทั้งหมดกี่ด่านเนี่ยเริ่มท้อใจแล้วนะ
ไม่รู้เหมือนลุงก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วจะไป drop โอ้ my god โอ้มันเป็นทึบเลยอ่ะ มันปิดทึบเลยอ่ะ โอ้โอ้ช็อตเดียวผ่าน
โอ้
โอ้โอ้เสียงหลงเดี๋ยวกินน้ำก่อน
จริงปะเนี่ย โอ้โหคุณ
จริงๆช็อตเดียวผ่านเลย มีหลักฐาน
สุดยอดมาก
โอ้ย
เดี๋ยวโอ้ย
เออ what the heck แต่ใส่มาจากไหนเนี่ย J S J E S P E นะฮะ
เอ้ย
ใช้สูตรเดิมก็ได้นะ จริงๆ ใช้สูตรเดิมอะหมุนอะหมุนแล้วลงมารูล่างซ้ายให้ได้
หมุนแล้วเว้ยหมุนแล้วเว้ยแม่งจะเป็นนักบัลเล่ต์แล้วเนี่ยเป็นนักบัลเล่ต์มืออาชีพอยู่แล้วเนี่ยกูหมุนมันจะเป็นร้อยรอบแล้วโอ้ยเราไม่ไหวแล้วด้วยเว้ย
คือถ้าลงมาแล้วหมุนรอบเดียวได้คุณผ่านเลยเว้ย เพราะว่าหลังจากนั้นอะมันเป็นรูมุมเดียวกันหมดอะ มุมมันอยู่
ใช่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 
มุมมันอยู่ล่างขวาเอ้ยล่างซ้ายขอโทษล่างซ้าย
ฉันรอยหาฉันรอยหาไอ้นี่อยู่เว้ย
มันอยู่ล่างซ้ายใช่มันอยู่ล่างซ้าย
My God
เออเออ
นี่ไง
เย
เดินได้แล้ว
เอ
้
อ
เออ
กูพระช่วยด้วยโอ้ยมันมึงไม่ช่วยกูเลยอะพระ
ไม่ใช่ <laughs> พระรอดไงพระรอดคนไม่รอด
พระรอดพระรอดอยู่คนเดียว
เฮ้ยจริงๆแล้วถ้ามันไม่ผ่านก็อย่าไปทรมานทรกรรมกูอีกเลย
ใครกดเลยเหรอ
ไปมันซะ เออ เนี่ยรอบสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ผ่านหรอกเชื่อป่ะเนี่ยเห็นป่ะกดเลย
โอเคกดเลยครับโอ้ stronghold
อยู่ไปก็เท่านั้น
มาแล้วปะ
เอ้าทำไมกูมาอยู่อ๋อตรงนี้คนเดียวโอเคเก็ตละ
โอ้โหลายตามากเลยอ่ะจริงๆนะ
โอ้โห
นี่คือด่านที่เท่าไหร่ด่านที่6นะฮะมาลองดูแล้วจะไป drop สิวะโอเค ไม่กระตุกเลยอันดับแรก แรปอ้าว อ้าว อ้าว
เฮ้ย
<laughs> What the fuck
พระ
What the
แหลกแหลกแหลก
มันโกงแล้วเนี่ยเดี๋ยวไม่เอา
เฮ้ย
โอ้โหขนาดลงมาขนาดนี้นะยังไม่เห็น ทางที่มองออกเลยว่าตรงไหนเป็นนะ ว่าจริงเหรอคุณตามมาเหรอเนี่ย
เออว่ะ อ้าว
คุณตามมาทำไม ผมก็
เราเล่นให้มันเป็น dropper หน่อยดิ
เล่นให้มันถูก dropper สิ เออโอเคมาดีๆแล้ว โอ้โหโหเฮ้ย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 
ไอ้ที่มันดู โกงเพื่อน
ได้แล้วเหรอ
ได้เหรอ
ได้แล้ว
ได้เหรอโอ้โหสุดยอด
เล่นให้มันเป็น dropper ไปเดินเลย
อันนี้อะไรเนี่ย P ตัว R
อีหว่า
S C E J E S P R Jasper Jasper นะฮะ
เจสเปอร์ผีน้อย
นั่น Casper ฮะขอโทษที อันนี้เดี๋ยวนะมันหวาเอ้ยไม่ใช่หวาดิลากลองสัมผัสมันไหม
เอามึงลองเข้าไปดิ
บุ๊บ นึกว่ามันมี barrier block กันเอาไว้ไม่มีเหรอเนี่ย
อ้าวไม่
อย่าลืมนะแค่ขนาดกูถามว่าถ้ากูร่วงลงไปตรงนั้นน่ะกู
อ่ะ
เย
ตรงเนี้ย้
yes yes
โอเค
วู
ไป
้
กดเลย
โอ้โห
โอ้ยไม่จบเหรอ Nether
เข้าห้องน้ำมากตอนนี้
โอ้ สตองเอานี่เราอยู่ fortress เหรอ เอาละ
ไปดิยะ
นั่งงมแล้วอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่
นั่นแหละอยู่ข้างหน้าแหละ
โอ้โห
นี่ไงโหเป็นไฟเลย
โอ้โห
เมื่อกี้ยังตาลังให้พลอยเหรอ
ไฟบรรลัยกัน
หม้อไฟบรรลัยกันเลยเนี่ยเฮ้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 ยมันไม่งับ
โอ้โห
โอ้
อันนี้น่าจะยากกว่า
คือจะบอกว่ามันไม่ได้มันดูยากนะแต่ถ้าเกิดว่าเกาะซ้ายล่างอ่ะเกาะซ้ายข้างๆซ้ายมา หรือเกาะขวาก็ได้มั้งเพราะน่าจะเหมือนกัน มันจะมีพื้นที่ว่างเยอะ
แม่ง minecraft ไม่ใช่ safe zone จริง
The End ฮะ ชื่อ Jasper อ๋อรู้จักแล้ว Jasper The End รู้แล้วใครเขาคือผู้สร้าง map นะฮะ The Code ซึ่งเป็น map ที่ลุงเคยเล่นอยู่ครั้งหนึ่ง map The Code ภาค 1 2 3 นะฮะ
ๆเฮ้ย
เฮ้ยอีกนิดเดียวเอง
คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดอย่าเพิ่งเป็นไรลูกคีย์บอร์ด
เฮ้ยเฮ้ยคีย์บอร์ดเจ๊งเหรอไม่เอาสิ
คีย์บอร์ดมันไม่เกี้ยงหรอกค่ะมันหมดมันไม่ใช่คีย์บอร์ดแบบนี้อ่ะมันแบบ
นี่ไงผ่านแล้ว
ไปเลยไหมไปเลยก็ได้นะไปเลขนี้เหอะคือเลขมันสวยแล้วเลขนะไปเลขนี้เหอะ
ตองหนึ่งเหรอ
อ่ะไปไปไป
เออเลขนี้เหอะ
ไป
เผื่อหวยออกอืม
โอ้ The End ว่ะ น่าจะเป็น final
ทำไมฉันไม่เจอใครเลย
น่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วล่ะนะฮะ
yes ดีแล้ว
เฮ้ย
ไหนดูซิ เดี๋ยวอ๋อเห็นแล้ว เป็นพื้นทึบเลยเว้ย แวนแวนแว
โอ้โห
นแวน what ชั้นสุดท้ายอ่ะมีช่องแก๊ปว่างแค่ช่องเดียวอ่ะ
โอ้ จริงปะเนี่ย
มีช่องแก๊ปอยู่2รูอ่ะแต่กว้างแค่ช่องเดียวอ่ะ
ว่า
ตายแล้วโห เฮ้ยเล้งโอ้โห ไม่ง่ายแล้วไม่ง่ายแล้ว หนักแล้วหนัก
ยากแล้ว
แวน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 
ตบใครมันตายต่อหน้าแล้วว่าน่ากลัวมาก
อู้ <laughs>
โอ้โอ้โอ้โห เห็นแล้วที่คุณบอกอ่ะที่ว่ามันมีเหลือแค่สองช่องอ่ะ
ใช่ไหม ใช่มันแค่ช่องสองช่องเอง้
โอ
แวนแวนแวนอุ้ยนิดเดียวว่ะ
เออ
โอ้ยคันจมูกเลย ติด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  มะเขือเป็ดเอ้ย
แล้วเหรอ
มะเขือเป็ดไม่ได้
โอเค
มะเขือไก่ได้แน่นอน
มะเขือไก่กินได้นั้นอะแกงเผ็ดมะเขือไก่อย่างเงี้ยอร่อยเลยเอ้ยกระตุกมะขามมะขอกอะไรแล้ว
มะเขือไก่
เราจะรู้แล้วว่าใครว่าจะเลทขึ้นอ้าว
หิวแหละ
โอ้ย
เห็นไหมบอกแล้วว่ามันได้
หวาได้แล้วเหรอสวยแล้วไง
มาอยู่นิ่งๆนั่นแหละ อย่าขยับไปไหนนะเพื่อน
โอเคโอเค
ตาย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 โอ้ย
ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
เอาล่ะกูว่า200ขึ้นแล้วกูยังไม่ผ่านเลยเนี่ย
แต่200เมื่อไหร่เดี๋ยวกดออก
เฮ้ยเสียงมันใครเสียงอะไรอ่ะข้างล่างอ่ะ
ใช่ ใครเสียงอะไรหวาไง
มันมีเสียงปีกอ่ะเสียงมัน Ender Dragon เหรอ
ลงมาดูดิ
เออลงมาดูดิ
อยากดูอ่ะ
โอ้โอ้ยลุงคงจะลงได้อะตอนเนี้ย
อยากดูอ่ะอยากเอาเลย
ติดอยู่
เฮ้ยอย่ามา
ไอ้สองบล็อกนั่นน่ะ
ข้างล่างมาล่อมันนะ
ไอ้รูแก๊ปนั่นน่ะเฮ้ย
เฮ้ย เย้
เฮ้ยทำได้กันยัง
Let's go
ทำกันยังไง ทำกันยังไงอ่ะกูลงไปด้วย
go
ลงไปด้วย
ไม่ว่ารูไหนก็โหดอะเอาจริงไม่ว่ารูไหนก็โหดอะแต่ถ้ารูข้างล่างมันจะมีพื้นที่ไปทางซ้ายนิดนึง
คือเนี่ยก็ทำอยู่เว้ยเอาให้กูลงไปได้ถึงจุดตรงนั้นก่อนเนี่ย
โอ้ Ender Dragon
ไม่เป็นไรยังมีอีก20เว้ยไม่ต้องห่วง
ไม่เป็นไรรอดูในคลิปแหมเจนแล้วไม่ถึง20แล้วล่ะ
ผมขอดูหน่อยดิขออนุญาต
มันเหลือแค่ 18
อยากดูว่ามันเป็นยังไงในภาพมุมนี้
เอาเลย
เอามันอ๋ออัปเดตใหม่ยังไม่มีมันยังไม่มี spectate นี่ว่า ลงสิครับรออะไร
พูดตรงๆนะทุกคนนะ คืออย่าพยายามรอเว้ยไปเถอะแม่ง
เอ้า
ไปเกิดข้างบนต่อเพื่อน
ไอ้
อะไรวะ
กูถามจริง
ไอ้ลงมาเองเลยนะเว้ย
เอ
ลงมาเองเลยนะเว้ย
อ เออ
ลงมาเองเลยนะเว้ย
มันมาเป็นเพื่อนกูแล้ว
กูถามจริง
พี่จี
กูถามจริง
เออไอ้นี่
โอ้
ยอดเดียว โอ้ my god
โอ้
ลง ยาเลยลงมาเป็นเพื่อนยาเลย
เออมีเพื่อนด้วยเหี้ยค่อยมีกำลังใจหน่อย
มันทะลุร้อยจริงๆก็ว่าได้ละคุณ
อุตส่าห์จะไม่เกิน100เรียบร้อยเลยแตกแบบ ไม่น่าให้อภัยเลยอ่ะ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอยากได้ช็อตเป็นไงล่ะอยากได้ช็อตเป็นไงล่ะ
แต่ละคน
เป็นไงล่ะมึงไปพร้อมกับกูนั่นแหละ
โอ้ย เรื่องของเรื่องอยากดู spectate ไม่โอ้ย
ไม่อยากเชื่อเลย
หาเรื่องกันจริงๆเลย
เออ
เพื่อนเป็นเพื่อนกันเราจะไม่ทิ้งกันเว้ย
<laughs>
เฮ้ยได้แล้ว
เอ้ย
มันมาแล้ว
โหกลายเป็น 102เลย
ไว้ ตามมาทีนี้รอบนี้มันต้องผ่านแล้วป้าขอร้อง
เฮ้ย
เอ้ยไม่ได้มึงใจคอเนี่ยมึงไม่คิดจะให้กูผ่านเลยเหรอ ถามจริง
เอา200เดี๋ยวมา ระหว่างที่เขาโดดนะเรามาดูกันตรงนี้ดีกว่า Ender Dragon นะ
ไม่จบ
เขมือบลุงไหมเนี่ยไม่เขมือบนะโอเค โอ้แล้วคือเป็นเอาจริงนะ ไอความรู้สึกเสียวๆเหมือนกลัวเหมือนจะตกเนี่ยมีอีกอ่ะเอออย่ากระตุกดิเสียว โอ้ย
เฮ้ยกลับมาโดดมาช่วยกันเลย
โอ้ยมันเป็นห้องอันนี้ละห้อง dropper ห้องสุดท้ายละเหลือแค่กดปุ่มเพื่อจบ
จบไหมมันจบไหม
เอ้ยอย่าค้างสิ โอ้ยว่าคุณต้องเดินมา
เดี๋ยวจะมีคน
ถ้าคุณอยากจะให้ผมกดคุณต้องเดินมาคุณเดินมาคุณเดินมาคุณเดินมา
มันเกินไป
แล้วอีนี่กลัวความสูงด้วยนะ
ดูดิ
เอ
แล้วข้างล่างคือ
อ
The Void อ่ะไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
หวา
ว่า
เอาใจช่วยอยู่กูรอมึงอยู่เนี่ย
อือฮึ
เอาล่ะในระหว่างที่รอหวาเดินกูก็ปั๊มสกอร์คะแนนไป
ทำ
คือไม่เอา
ดีต่อไป
แล้วเอาปั๊มสกอร์คะแนนแม่งเลย
ทำดีต่อไป
มันจะไม่น่ากลัวเท่านี้เลยถ้าเกิดว่า Ender Dragon มาขยับในความเร็วปกติอะแต่นี่คือมัน slow motion ไง แล้วคนนี้มันทำให้แบบดูน่ากลัวกว่าเดิมอีก
เออ
โอ้ โอ้
โอเค
โอ้
มา
รอแล้ว
ไปกด
เออปุ่มนี้คุณกด
เออ
ปุ่ม
ได้กดเลย
กดปุ่ม้
เอ
โอ้ยหนอ
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
คนแก่อยู่ที่ใครอ่ะ
ไม่มีที่ฉัน
ไม่มีที่ลุง
เอ้า
ฮะ
ดูใน inventory ดิ
ไม่มีโล่ง
เดี๋ยวนะ
คืออย่าง
แป๊บนึงนะลุงว่าเหมือนลุงจะแคปอะไรทันเดี๋ยวขอ playback สักครู่หนึ่งนะฮะ
ไม่ฉันก็เห็นเหมือนกันเว้ยฉันเห็นเฟรมสุดท้ายอะ
เห็นเหมือนกัน
เห็นเหมือนเห็นอะไรบางอย่าง
แต่คือพยายามจะไม่เชื่อความจริงอ่ะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยว playback สักครู่หนึ่งนะฮะอ่ะ
เฮ้ย
playback ครับมาดูกันฮะ playback จนถึงเมื่อกี้ ประมาณนี้มั้งอ่ะขึ้นไปอีก10วิโอเค ดูจับตาดูดีนะฮะจับตาดูดีฮะ ผมจะพอสให้ทัน
จับตาแล้วจะเห็นไหมเนี่ยจับตา
และคำตอบคือ เจนบอกเห็นเออ
ชัดเจน
How the freak is this happen? มันเกิดอะไรขึ้น เจน
คืออย่าง
อธิบายที
คุณหวามันอยู่ในมุมที่ดีที่สุดในโลกเลยอันอย่างแรก อ่ะอย่างสองก็คือ stream มันค่อนข้าง delay เว้ย
เออ
ในเพราะว่า stream ให้ฉันใช่ไหมมันก็จะค้างนิดนึงแล้วมันก็จะ delay นิดนึงแล้วมันก็จะกระตุกหน่อยนึงเว้ย
เออ
เอ่อ
My God
หวางกดปุ่มเว้ยแล้วก็ขนแกะอยู่ในมือจีเว้ย แล้วจากนั้นจีกดวางขนแกะ
ลุงเหรอเป็นลุงเหรอ
ใช่ก็เลยกดกวางขนแกะ
เอ้า คนได้ของแก่ก็ต้องเป็นคนวางหรือเปล่าเพราะไอ้หวามันกำลังมองอยู่
จีจีฉันขอโทษนะแต่ว่าหวามันเป็นคนกดปุ่มด้วยคนที่ได้ขนแกะคือคุณ
ใช่ใช่
ผมเหรอเดี๋ยวผมขอดูอี
ไม่
ใช
กรอบ
ไม่
่
คือแล้วถ้ามันเป็นเหตุการณ์อย่างนี้แล้วยังไงอ่ะจะกู้ยังไงอ่ะ
ดอก ดอกเตอร์ตอบ
คีทีเสกมาได้เลยไม่ใช่ปัญหาเว้ย
อันนี้อ่ะคุณผู้ชมนี่คือสโลนะนี่คือสโลภาพ แบบสุดๆแล้ว จับตาดูดีนะฮะถ้าเกิดว่าปุ่มมันก่อนแล้วลุงวางอ่ะมันจะชัดเจน โอเคโอเคชัดเจนแล้วชัดเจนแล้วจากที่ทุกคนเห็นนะอ่ะหวากดเสร็จปุ๊บลุงก็กดซ้ำแต่กลายเป็นว่ามันคือขนแกะอยู่ที่ลุงแล้วลุงก็วางทันทีโอ้โหมันแบบนี้นี่เอง
ชัดเจน
นรกแตกช็อตนรกแตก้
โอ
ใส่เลยใส่เลยเดี๋ยวมันหายอีกใส่เลย
แป๊บนึงสิ
คุณโยนให้มัน despawn ไปเลยก็ได้นะหวะ
อ๋อโอเคได้
ใส่ไปแล้ว เฮ้ย
โยนไปตรงอื่นอะ
โคตรจี้เลยอะประเด็น
เออ
โอเคถือว่ามันเป็น
ต้องเลือกได้จนเว้นสุดท้ายจริง
เหตุสุดวิสัยแล้วกันนะครับเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะโกงนะแต่มันคือความดีเลย์นะ มันจะมีอะไรที่โซนกว่านี้อีกไหมเอาจริงๆนะ
เนี่ยกูรอดูบอสกับ adventure เลยอยากรู้จะเป็นยังไง
ๆ adventure น่าจะบันเทิงข้าคือราชาแห่งความดีสตีฟ แล้วก็รอมานานเหลือเกินที่พวกเจ้าจะมาถึง
ออกไปจากแครอทของฉันเดี๋ยวนี้เอามันหวงแครอทไว้แต่หยิบมาแล้วอ่ะ
แค่รอไหน เอาตรงป่ะเราจะตัดหัวยังไงอะเราสามารถขุดหัวตรงนี้เราไปใส่ในกล่องได้เลยป่ะ
เดี๋ ยวมันไม่ใช่อย่างนั้นมันต้องมีวิธีที่ถูกต้องสิเดี๋ยวอย่าเพิ่งฆ่าฉันนะฟังก่อนว่าทุยอะไรวะพูดแล้วเนี่ย ฟังก่อนนะฉันจะไม่จะบอกให้ ไอ้พระราชามันโกหก ชื่อของเขาก็คือ Evil King Steve อ้าว